สวัสดีค่ะ สวัสดีโต๊ยโต๊ย ข้าวเม่าเขียวค่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋า คุณผู้เบิ่งจ๋า มื้อนี้ไปตลาดมา มื้อนี้เมนูมื้อนี้ค่ะ หนูสิอ่อมกบ เบิ่ง มันๆ เลย อันนี้เอาแบบที่อีแม่เพิ่นเผาไฟให้เรียบร้อยแล้ว มันสิบ่คาว มันสิหอมค่ะ ใส่บักบวบค่ะมื้อนี้ หนูเป็นคนมักกินบักบวบค่ะ แล้วก็ใส่ผักกะแยง นี่ ส่วนอันนี้บักกอกค่ะ หนูสิตำแจ่วพริกดิบบักกอก อันนี้พริกดิบก็ซื้อเขาเจ้า อันนี้เครื่องปรุงเครื่องแต่งเครื่องเทศเนาะ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ค่ะ นี่ ของหวานตบท้ายค่ะ ปานผู้เฒ่าหนู เดี๋ยวหนูสิไปล้างผักแล้วก็ไปเตรียมเครื่อง เดี๋ยวมื้อนี้ค่ะ อ่อมกบใส่บักบวบ ใส่ผักกะแยงหอมๆ ส่วนผักอีตู่กับบักเขือหนูไปเก็บแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สิใส่นำคือกันค่ะ อันนี้เก็บหน้าบ้านสดๆ เลย อ่อมกบนี่เครื่องมันต้องถึง คันบ่ถึงนี่มันสิคาว บ่แม่นคาวเดียวเบิดพร้อม คาวอีหลีค่ะ อันนี้หนูใส่พริกแห้งค่ะ มื้อนี้มันจะได้หอม แล้วก็ตำตะไคร้ ข่า ใบมะกรูดลงไป นี่ แล้วก็โขลกบัดทีนี้นะ โขลกพอหยาบๆ ค่ะ บ่ต้องให้แหลกหลาย หลังจากโขลกแล้วนี่ อันนี้หนูก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว กบนี่หนูเอาไปลวกก่อนค่ะ น้ำหนึ่ง อุ้ย เบิ่งในมันกบ แล้วก็นี่ผักกะแยงค่ะ อันนี้ลูกโดดเนาะ แล้วก็ผักดอกแค เนื่องจากว่าหนูหาอิหยังก็ผักใส่บ่ได้ หนูก็เลยเอาดอกแคแทน มันก็สิมีความขมอยู่ เพราะว่าหนูบ่เอาใจมันออก แล้วก็บักบวบแนวมักค่ะ นี่ แล้วก็แนวขาดบ่ได้ค่ะ ปลาแดกแซ่บดาก <coughs> เหยาะน้ำ <coughs> เหยาะน้ำลงไปนิดนึงค่ะ บ่ต้องหลายเด้อ เพราะว่าเฮาสิคั่วกบ ก็ไว้ <coughs> เฮ็ดแนวกินบ่ไอ เขาเจ้าว่ามันสิบ่แซ่บ ถ้าเฮ็ดแนวกินแล้วไอ แสดงว่าแซ่บ เอาผู้เฒ่าเขาเจ้าเว้ามาซะอีหลี <coughs> อันนี้ก็ไอโพด นี่ หนูเอาเผ็ดๆ เลยค่ะ อ่อมกบถ้าบ่ถึงนี่คาวเดียวบ่แซ่บ แล้วแต่คนมักเด้อ สูตรไผสูตรมัน อันนี้ใส่กบที่ข้าวเขียวลวกลงไปแล้ว ลวกแล้วลงไปค่ะ อุ้ย มันมึงเนี่ย มันกบ กบหน้านี่มันค่ะ ข้าวใหม่ปลามัน ข้าวใหม่กบกับมัน บ่ต้องคั่วดูเด้อ แล้วมันสิคาว ค่อยๆ เบิ่งเอา ใส่นี่เลยค่ะน้ำปลาแดกแซ่บดัก มักจังใดก็ใส่จังซั่นล่ะ ใส่ไปตอนคั่ว นี่ใส่ลงไป บ่ต้องใส่อีหยังหลายค่ะเรื่องจริงบ่ได้เว้าเล่นแล้วก็เกลือบ้างนิดหน่อย แล้วก็ วัตถุดิบจากธรรมชาติแล้วแต่มัก เอาใส่ซ้ำนี่ล่ะ หลังจากนั้นคั่วค่ะ คั่วให้มันแห้งๆกันเด้อ ที่เราต้องคั่วก่อนเพราะว่าหนึ่งมันสิได้ซึมเข้าไปเครื่องเทศพวกนี้สิซึมเข้าไปในกบรสสัมผัสมันก็สิได้เข้าเนื้อ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ กะว่านี่ให้จนว่ากระทะมันแห้งพุ่นละพุ่น จนว่าเหลืองๆพุ่นละแห้งไหม้หม้อแห้งมาติดกับกบแห้งหอมแห้งแซ่บค่ะ เบิ่งตับกบ นี่ เอามาดำแท้โอ้ตกซ้ำโอ้ยเนาะ ของแซ่บด้วยนี่ เติมน้ำลงไป ต้มจักข้าวค่ะ นี่บัดที่นี่เฮาก็มาใส่ผักค่ะหนูสิใส่บักบวบลงไปก่อน อ่ะปิดฝาอีกรอบค่ะ ได้ที่แล้วจะดิอะจั่ว เอา ไข่เจียวต้นหอม คำว่าหอมใส่ได้บ่ฮึ เอาคันคำว่าหอมใส่บ่ได้เฮาสิเอิ้นว่าไข่เจียวต้นอีหยังซั่นน่ะเนาะ ไข่เจียวต้นอีหยังฮึ <laughs> คำว่าหอมซื่อๆก็ได้ นี่เรียบร้อย นี่ ไข่เจียวต้น นี่นะคะ มาค่ะบัดที่นี่กินข้าว อยู่ในผ้าแล้วค่ะ อันนี้อ่อมกบใส่ผักกะแยงใส่บักบวบใส่ดอกแคใส่บักเขือ อันนี้แจ่วบักกอกสุกอันนี้ไข่เจียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ นี่บาดที่นี่ มากินกันเลยบาดที่นี่ หนูเอาไข่เจียวก่อนเด้อ อยากกินไข่เจียวแห้งค่ะมื้อนี้ ตำกับแจ่วบักกอกสุกบัดนี้ อ่อมกบค่ะ อ่อมกบใส่ดอกแค หอมผักกะแยงแห้งค่ะ แซ่บ ลูกโดดใส่นำ แซ่บครับ แซ่บอีหลี บ่คาวเลย เบิ่งใกล้ๆ ให้มัน เข้ากันกับบักบวบ เข้ากันกับลูกโดด หอมผักแยง อ่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋า คุณผู้เบิ่งขา เอาส่ำนี้ละเนาะ เดี๋ยวข้าวเม่าเขียวไปตั้งใจกินคักๆ ก่อน กินอ้างหน้าส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีโต๊ยโต๊ย